ขอทุกท่านยืนขึ้นพร้อมกันครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายขนองกันละหะนายกเทศมนตรีตำบลเหมืองง่า พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลที่นี้ ที่นี้แห่งนี้และในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ล้วนมีความปลาบปลื้มปีติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบครบแปดสิบพรรษาในวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนับนาประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาจักรประชาราษฎร์โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในด้านต่างๆอย่างมั่นคงและยั่งยืนและทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระราชพระหฤทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตาธิคุณเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรและก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมาในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณมณฑลแห่งนี้ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกาศสมานฉันท์พร้อมเพียงกันเฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออานุภาพแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยและพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช จงบันดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เกษมพระสำราญ พระราชพระหฤทัยชื่นบานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดทีละทิฏฐิการเทินด้วยเกล้าด้วย